นี่ นัง อ้าวรุ่นเบยนอเบิกฟ้า นะมหาเลิกสิทธิชัยรุ่นไข่นอแสงสีได้เลิกดีแล้ววันนี้ นะ เวลาดีมาถึงแล้วได้เตรียมตัวกระตั้งท่าพวกสถานกะพี่น้องกะเตรียมท่าท่านางฟัง นะเริ่มแดกตั้งในวายก็กะยอกู ตาเลียวดูหาคันไข้สีใสหลายบ่ได้ แบ่ง นะน้ำมันเพ่งขันถวายหน่อยมันพี่ กูยานขายโอ คอยบริ ยนขันติดเพิงติดเทียนแถมสมพานอยู่เรื่อยๆอันแนวนั้นจังแม่นคู่ นะขอทูดถึงกะพ่อตู้กะแม่ตู้อย่าว่าคู่เอาขายทำบาดไปจ้างหมอลำก่อนสิ่งมาแสดงพูดว่าเพลงกะขายโอ นี่ นะเขียนมาขอเลื่อยเหล่ายาดองเป็นกระปองสิ้นแผลว่างกะพ้องนั้นสบู่พร้อมกะเวนยิงนะข้าวอ้อแผงข้าจัง ขึ้นหาหกหมื่นบตีเพ่งนะพระแสดงธรรมาอยากใส่ไข่จากสามดอย นะมือหวานนี้ ยาคู่น้อยไปที่แถวเก้าก่อยขายเจ็ดร้อยเจ้าภาพใส่ เหมารถไปกะเจ็ดร้อยกะมือจ้อยกะบ่เหลือแม่ใหญ่เอิง นะขันคุณยมนั่นบ่เสือขันบ่เสือให้ถามดู ถามยาคู่ ผู้เพิ่นมานำการเบิ่งเป็นอย่างแม่ยายโส น นะขานไปหมุนงานนาจะตีแผงเด้อพ่อใหญ่เด้อแม่ใหญ่ขันพระนักเทศว่าเก้าพันให้คุณยมขึ้นใส่ได้จากสองกามื่นหารับรองนะ ต้องเทศนี้ นะคุณพ่ออาดุลนายนพดลนายอานันต์นะนอสอสุพรรณีเจ้าภาพงานในมือนี่ก้อนสีแต่งกาขายทำจำให้ดีเด้อขายฉานหมื่นห้าพันกับเจ็ดน้อย ได้ยินบลพญอดุล ค่ายเทศหนึ่งหมื่นห้าพันกับเจ็ดร้อยนะจ๊ะ ใส่ให้มันถือกไม่ไงปนแล้วจังสิได้บุญหลายตัว ผู้มาฟังเทศฟังธรรมก็คือกันเด้ออยากทำบุญทำท่านกับธนาคารบุญก็ตั้งอยู่หน้าธรรมะแต่ละไม่ไงงอก <laughs> อ้าวขันยมตีว่ามันหน่อยให้แถมมาโหลดพ่อไงโหลดแม่ไง ขันหากว่าบ่พอ จังว่าไว้ ยานขายอน นัง คอยบอกขัง นะสานะทาง อ้าวจังว่ามาบัดนี้ นนะจังว่าฟังเด้อกล้วยมือกล้วยปีให้กอมสักผ้าเยี่ยวตีผ้าอ้อมพร้อมพื้อผ้าให้หุ้มนอน นะโลกลือซาจนสะท้อนนั่นคือเมผู้ลือซา โลกผู้ชายได้ย่อยุกเอ็นว่าผมพูดสมชานเยีย อาจสะจันแต่บุตรน้อยผู้บางคนหาทั้งโคมเหตุให้พมเพิ่นเดือดร้อนจนมองเศร้าเก่ารัง นะเมซ่อนมาออกจนลาลูกผัดฟ้ากาไฟแดงแจ้งให้ทางบุตราฟังบ่เพื่ออย่างดอกนี้นาง นะที่เอ้ยจ้าย้อนอยากให้บุตรธิดาเคารพเน ขึ้นสื่อว่าพ่อเม แม้นสิให้ล้นฟ้าเมตตานั้นเพิ่นเตรียมสูงนะบ่อยากเว้าไปกวางคอยแม่ปวงสัมปะปี พังว่าจีสะปราบลูกนายสังเกือบหมดสิ้น นะมือถือสากปากถือศีลตอนตัวเธอแม่นตนคอยคนนินทาแต่กูนวูนน้ำของคอยคือยายตูนแต่หากควยบ่อุ่นติดตามสนคอยเบิ่งดูแม่ใหญ่เอิง นาง บอกทุกคนให้ทราบหูบ้านคอยอยู่หน้ามูลขึ้นตำบลนายาวพวกคุณเฮานั้นตาย เกียง นะเหลือแต่เพียงตนคอยคนเดียวบ่มามังผู้ดีตายน่าลายยังคนแห่งแสงไงมอดป่วยแห่งยืนมันบ่หวั่นไหว นะคือโบราณเพิ่นบอกไว้กันผีหักนั่นคนสั่งนะกันผีสั่ง นั่นคนหนักเสือตุนเอิงแม่ยายเต็ม นะเดี๋ยวนี้แหนมยาคู่จ้อย นะเดี๋ยวนี้แหนมยาคู่จ้อยนักเทศดังวังดัดใส เสียกเมาอีหวันใจลูกสาวลาคอทองสมบัติมวลกะมอบวิน นะเพิ่นยากู เพิ่นหาขาแต่เมา เล่นแหละคือทรงจังบ่จริงจังนะพ้องคอยสางสุมทายกว่าคอยกวนยาคู จอย นะวังจานครูเป็นเคยน้อยเพียงอย่างเดียวไปห้ามเกี่ยว ยึดลูกตื้อยังแน่นเหนียวเห็นจังหารตูนนั่นบ่ขี้ข้านเรื่องชาวบ้านนี่ บ่ สะอ่อนนั่นละนะ นะสัตทา ผู้ข้าซื้อเมตุนแม่ใหญ่เอ้ยเป็นแม่ไม้ผัวตายนี่จากอดสาเลี้ยงลูกน้อยพ่อได้ได้อยู่น้ำแม่ใหญ่อันพ่อจานกระตายนี่จากผู้ข้ากะซี่ป้าหาปีละแม่ใหญ่งอกเอ้ยเว่าพื้นผู้ข้าน่ะเป็นแม่ห้างแม่ไม้มาหลายปีแล้วอันได้ใจกะคิดจะดอกว่าจะได้ลูกได้ผัวใหม่แต่ว่าขันเอาลูกเอาผัวมาคล้องเฮี้ยนคล้องซ่านน้ำแหละแม่ใหญ่เอ้ยผู้ข้ากะคิดยากเขาสิมากลมเหงเมตติมลูกข้าผู้ข้าผู้ข้าก็เลยบ่เอาหัวตับหัวปอบมันดอกลูกผัวก็ได้อยู่ผู้เดียวเขาวัดเขาว่าจำศีลพระมานาน้ำบ้านน้ำเมี่ยงเขาก็คงสิ มีความสุขอยู่ที่สันดอกสวยว่าไม่ไงแว่น <laughs> ขันเอามาล่ะ